ตำนานบ้านไร้เงา ตอนที่ 1 การมาเยือนของคนแปลกหน้า อลัน ชายหนุ่มอายุ 30 ต้นๆ นักวิจัยด้านคติชนวิทยา หรือโฟกลอร์และผู้ทำสารคดีชาวกรุงเทพ ลุงบุญ ผู้ใหญ่บ้านวัย 60 ปลายๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น และแววตาที่ปิดบังความลับ เสียงเครื่องยนต์รถกระบะเก่าๆ ที่ขับตะกุกตะกักไปตามถนนลูกรัง เสียงจักจั่นและเรไรที่ดังระงมยามบ่ายแก่ๆ กลิ่นดินแห้งระอุที่ผสมกับไอดินชื้นๆ จากการพรมน้ำเล็กน้อย กลิ่นควันไฟที่ลอยมาบางๆ จากการเผาหญ้าในที่นาไกลๆ และกลิ่นดอกไม้ป่าที่หอมฉุนขึ้นมาเป็นครั้งคราว อลันขับรถมาถึงบ้านห้วยผีเสื้อ หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดทางภาคอีสาน ที่ถูกลืมเลือนไปจากแผนที่ท่องเที่ยว เขามาที่นี่เพื่อทำวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผี และพิธีกรรมโบราณที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ที่ไหนมาก่อน โดยเฉพาะตำนานที่ร่ำลือกันถึง บ้านไร้เงา บ้านพักที่ผู้ใหญ่บ้านจัดให้เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงเก่าๆ ริมทุ่งนา ลุงบุญ ผู้ใหญ่บ้าน ต้อนรับเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มที่ดูคล้ายจะฝืนยิ้มอยู่ตลอดเวลา ยินดีต้อนรับหนุ่มกรุง ลุงบุญว่าพลางยื่นถ้วยน้ำสมุนไพรสีเข้มที่มีกลิ่นหอมแปลกๆ ให้ ที่นี่ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ธรรมชาติกับเรื่องเล่าเก่าๆ ขอบคุณครับลุงบุญ อลันรับมาจิบ รสชาติฝาดเฝื่อนแต่สดชื่น ผมได้ยินมาว่าที่นี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่เงาไม่ตก ลุงบุญชะงัก สีหน้าเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที ไอ้บ้านนั่น มันก็แค่เรื่องหลอกเด็ก ลุงบุญไอขอกแขก ลืมมันซะเถอะหนุ่มเอ้ย ไปหาเรื่องเล่าผีปอบ ผีกระสือธรรมดาธรรมดาในหมู่บ้านเราดีกว่า แต่ยิ่งผู้ใหญ่บ้านพยายามบ่ายเบี่ยง อลันก็ยิ่งรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เขาตามหา ความลับที่ถูกเก็บซ่อน
ตอนที่ 2 ร่องรอยและความสงสัย เสียงไก่จิกพื้นดินใต้ถุนบ้าน เสียงกระดิ่งผูกคอวัวที่ดังแผ่วเบาจากคอกไกลๆ ในช่วงพลบค่ำ กลิ่นตะไคร้หอมที่ชาวบ้านจุดเพื่อไล่ยุงยามเย็น กลิ่นน้ำมันก๊าซจากตะเกียงไฟฟ้ามาไม่ถึงบางพื้นที่ และกลิ่นข้าวหุงใหม่ๆ จากครัวชาวบ้าน หลายวันผ่านไป อลันใช้กล้องและสมุดบันทึกของเขารวบรวมเรื่องเล่าต่างๆ จากชาวบ้าน ทุกคนพูดถึงบ้านไร้เงาในทำนองเดียวกัน คือบ้านไม้สักเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เงาของบ้านจะหายไปในช่วงเวลาหนึ่งของวัน แต่ไม่มีใครสามารถระบุเวลาที่แน่นอนได้ เมื่อมีคนพยายามเข้าไปในบ้าน ผู้คนเหล่านั้นจะหายไป หรือกลับมาพร้อมกับอาการคลุ้มคลั่งจนต้องถูกล่ามไว้ มีเพียงเด็กชายคนหนึ่งชื่อแดงที่กล้าเข้าใกล้อลัน และกระซิบว่า ลุง บ้านหลังนั้น เงาของมันไม่ได้หายไปหรอก แต่มันกลับมาอยู่ผิดที่ต่างหาก อลันตัดสินใจค้นคว้าอย่างลับๆ คืนนั้นเขาเปิดแผนที่และพิกัดที่ชาวบ้านเล่าถึง เขาพบว่าที่ตั้งของบ้านไร้เงา อยู่บนจุดตัดของลำธารและเนินดินเก่าแก่ ซึ่งตามคติชนวิทยาแล้ว มักเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่ที่เชื่อมต่อกับอีกโลกหนึ่ง อลันเริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่ที่แดงชี้บอก ภาพที่เขาเห็นคือบ้านไม้สักเก่าแก่อายุนับร้อยปี สภาพทรุดโทรมจนแทบพังทลาย ขณะที่พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ อลันติดตั้งกล้องถ่ายภาพความเร็วสูง และอุปกรณ์วัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไว้รอบบ้าน แล้วเขาก็นั่งรอ
ตอนที่ 3 เงาที่บิดเบือน ความเงียบที่น่าขนลุก เสียงกบเขียดที่ดังกระหึ่มจากทุ่งนาใกล้ๆ เสียงหมาหอนรับกันอย่างโหยหวนจากหลายทิศทาง กลิ่นน้ำค้างที่เริ่มลง กลิ่นดินโคลนจากลำธารที่แห้งขอด และกลิ่นดอกไม้ปริศนา อาจเป็นดอกลีลาวดีหรือกระดังงา ที่หอมฟุ้งรุนแรงเฉพาะยามค่ำคืน กลิ่นนั้นหอมเกินไปจนน่าคลื่นไส้ เวลา 18:45 นาที แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเกือบสมบูรณ์แล้ว อลันเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่อากาศยังคงอบอ้าว จู่ๆ อลันมองเห็นมัน เงาของบ้านไม้ที่ควรจะทอดยาวไปทางทิศตะวันออก กลับบิดเบี้ยวและหนาแน่นเป็นก้อนสีดำมืดมิดอยู่ใต้ถุนบ้าน มันไม่ได้หายไป แต่มันเหมือนถูกดูดรวมกัน อลันรีบถ่ายภาพและวิดีโอ กล้องวัดสนามแม่เหล็กส่งเสียงเตือนดังลั่น ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ ก็ดังมาจากภายในบ้าน ราวกับลมที่พัดผ่านช่องว่างเล็กๆ ในซี่โครง มาอยู่ด้วยกัน อลันรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้ว่าต้องรีบหนี แต่ความอยากรู้อยากเห็นของนักวิจัยมันรุนแรงกว่า อลันตัดสินใจปีนขึ้นไปบนตัวบ้านเพื่อดูให้ชัด เขาเปิดประตูบ้านเก่าๆที่บานพับส่งเสียงลั่นครืน ภายในมืดมิดและมีกลิ่นอับชื้นแรงกล้า แต่สิ่งที่เขาเห็นข้างในคือ ความว่างเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องใช้ มีเพียงพื้นไม้เก่าและฝุ่นหนาเตอะ แต่เมื่อเขากำลังจะหันหลังกลับ แสงไฟฉายของอลันก็ส่องไปที่ รอยเล็บบนผืนไม้ รอยเล็บที่ดูเหมือนจะถูกลากจากด้านในออกมาด้านนอก และร่องรอยนั้นดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้ อลันสังเกตเห็นว่าที่กำแพงตรงกลางบ้าน มีรูปวาดโบราณคล้ายยันต์ที่ถูกลบเลือนไปเกือบหมด ยันต์นั้นเป็นรูปวงกลมที่ล้อมรอบด้วยเงาที่บิดเบือน เขาถ่ายภาพรูปยันต์นั้นอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น ประตูที่เขาเปิดไว้ด้านหลังก็ปิดลงเองอย่างแรง ปั้ง
ตอนที่ 4 ความจริงจากผู้ใหญ่บ้าน เสียงหอบหายใจของอลันเอง เสียงหายใจเข้าออกที่ดังอยู่ในความเงียบ เสียงการกระทบกันของลูกประคำที่ลุงบุญใช้ลูบตลอดเวลา กลิ่นยาหมองที่ลุงบุญทา กลิ่นของฝนที่กำลังจะตก ซึ่งมีกลิ่นโอโซน และดินชื้นลอยมาแต่ไกล อลันกลับมาที่บ้านพักในสภาพหวาดผวา เขาเปิดดูภาพถ่ายและวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาตัดสินใจบุกไปหาลุงบุญกลางดึก เขาต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ ลุงบุญ บอกผมมาตามตรงว่าบ้านหลังนั้นมันคืออะไร อลันยื่นรูปยันต์ให้ ลุงบุญมองรูปนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าซีดเผือดจนเห็นเส้นเลือด ไอ้หนุ่ม แกไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย มันไม่ใช่ผี แต่มันคือ ของที่ไม่มีวันตาย ลุงบุญเริ่มเล่าด้วยเสียงกระซิบที่สั่นเครือ บ้านไร้เงานั้น ถูกสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โดยพ่อมดหมอผีที่พยายามจะขังวิญญาณแห่งความมืด เขาใช้อำนาจของเงาและแสงอาทิตย์ในการผูกมัดมันไว้ในบ้าน แต่เขาทำไม่สำเร็จ มันไม่ตาย มันอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกของเรากับโลกของมัน มันสามารถบิดเบือนเงาได้ ใครก็ตามที่เข้าไปในบ้านตอนที่เงาของมันรวมตัวกัน จะถูกดูดกลืน มันจะเอาเงาของคนคนนั้นไปเป็นส่วนหนึ่งของมันเอง คนที่หายไปไม่ได้ตาย แต่พวกเขาถูกขังไว้ในความมืดที่ไร้รูปร่าง ในเงาของบ้านหลังนั้น
พวกเขาเดินอยู่รอบตัวเรา แต่ไม่มีใครมองเห็น ลุงบุญชี้ไปที่รอยเล็บในรูปถ่ายของอลัน มันพยายามจะออกมา มันกำลังหา ภาชนะใหม่
ตอนที่ 5 การหักมุมครั้งสุดท้าย เสียงฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องที่ดังครืนครืนจนบ้านสั่นคลอน กลิ่นดินเปียก กลิ่นสาบของไม้เก่าที่ถูกฝน และกลิ่นบางอย่างที่อลันรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ผมจะทำยังไงดีลุงบุญ อลันเสียงสั่น ต้องทำลายยันต์ที่กำแพงก่อนที่มันจะสมบูรณ์ ต้องทำในเวลาที่เงาของมันรวมตัวกัน นั่นคือโอกาสเดียว ทันใดนั้น ลุงบุญก็ลุกขึ้นยืนด้วยแววตาที่ว่างเปล่า รอยยิ้มประหลาดปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่มีแต่ริ้วรอย แต่ตอนนี้มันสายไปแล้วล่ะหนุ่มกรุง อลันผงะถอยหลัง จังหวะที่ไฟดับลง พร้อมกับเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่น ลุงบุญเดินเข้ามาหาอลันช้าๆ เงาของเจ้า มันสวยดี อลันใช้ไฟฉายส่องไปที่ลุงบุญ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายแข็งตัว ลุงบุญ ไม่มีเงา เงาของลุงบุญหายไปแล้ว มีเพียงก้อนความมืดบิดเบี้ยวอยู่ใต้เท้า พลิกผัน แกก็คือหนึ่งในเหยื่อที่กลับมาพร้อมกับของบางอย่างในตัว อลันตะโกน ลุงบุญหัวเราะแห้งพร่า ฉันถูกมันดูดกลืนไปนานแล้ว ตอนที่แกยังไม่เกิด ฉันรอภาชนะใหม่มาตลอด แกคือคนที่มันรอ ลุงบุญก้าวเข้ามาใกล้ อลันถอยหลังไปชนกับฝาผนังบ้าน แกจำกลิ่นที่ฉันให้แกกินตอนแรกได้ไหม น้ำสมุนไพร นั่นคือเครื่องรางป้องกันที่ฉันต้องทำลายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อแกดื่มมันเข้าไป แกก็กลายเป็นประตู ลุงบุญยกมือที่สั่นเทาขึ้น ใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้นอย่างน่ากลัว ตอนนี้ เงาของแกก็พร้อมแล้ว
ฉากสุดท้าย อลันกรีดร้องสุดเสียง เขาเปิดประตูบ้านแล้ววิ่งออกไปท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน เงาของเขาก็ไม่ทอดตามหลัง เงาของเขายังคงอยู่ ณ ที่เดิมในบ้านพักเก่าๆ และเงาที่บิดเบี้ยวสีดำมืดมิดนั้น ก็เริ่มขยายตัว คืบคลานตามหลังอลันไปอย่างรวดเร็ว อลันวิ่งไปถึงทางเข้าหมู่บ้าน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาคว้าขาไว้ เขาหันกลับไปมอง และเห็น ลุงบุญ ยืนอยู่ตรงนั้น ภายใต้ฟ้าผ่าที่สว่างวาบ ลุงบุญที่ไม่มีเงา แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างลุงบุญ ชายหนุ่มคนนั้นยิ้มให้เขาอย่างช้าๆ รอยยิ้มเย็นชาของคนที่ไร้ชีวิต อลันตัวจริงล้มลง เขาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปกับสายฝน ร่างไร้เงาของอลันก้าวเข้ามาหา แล้วความมืดมิดก็กลืนกินทุกสิ่ง บันทึกสุดท้าย จากสมุดบันทึกของอลันที่พบในภายหลัง วันที่ 15 ฉันเห็นเงาของตัวเอง มันดูแปลกไป มันไม่ได้หายไป แต่มันดำมืดกว่าเดิม ฉันรู้สึกเหมือนมีคนอีกคนอยู่ในตัว วันที่ 16 ชาวบ้านเริ่มมองฉันแปลกๆ หรือว่าพวกเขาจะรู้แล้ว ฉันได้ยินเสียงกระซิบจากกำแพงตลอดในลา เสียงของตัวเอง วันที่ 17 ข้อความสุดท้าย ฉันกลัว ฉันเห็นตัวเองกำลังเดินจากไปกับลุงบุญ ฉันกำลังถูกขังไว้ใน เงาของตัวเองแล้ว ฉากจบ ภาพสุดท้าย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ชายหนุ่มหน้าตาดีแต่งตัวเรียบร้อย ถือกล้องและสมุดบันทึก เดินทางมาถึงบ้านห้วยผีเสื้อ เขาทักทายลุงบุญด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นมิตร สวัสดีครับลุงบุญ ผมชื่อวิวัฒน์มาจากกรุงเทพ ผมมาที่นี่เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับความเชื่อท้องถิ่น โดยเฉพาะตำนานที่น่าสนใจเกี่ยวกับ บ้านไร้เงา ลุงบุญยิ้มอย่างอบอุ่นตามปกติ ยินดีต้อนรับหนุ่มกรุง ที่นี่ไม่มีอะไรหรอก มีแต่ธรรมชาติกับเรื่องเล่าเก่าๆ และไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ชายหนุ่มที่ชื่อวิวัฒน์คนนี้ มีเงาที่เข้มมืดกว่าปกติเล็กน้อย